สวัสดีครับแฟนคลับคนมหาเฮง วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเส็ง จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนสิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้ หรือท่านที่รับชมผมเป็นประจำอยู่แล้วยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆ จากทางผมแน่นอนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมคำทำนายดวงกันได้เลย ดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเส็ง ดวงที่ผมกำลังจะทำนายนี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์ดวง ภาพรวมนะครับ ประจำเดือนสิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงการเงินโชคลาภของท่านในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ถือว่ามีเกณฑ์ที่ดีนะครับ ท่านจะมีเงินเข้ามานะครับ ทั้งรายได้หลัก รายได้เสริมนะครับ รายได้หลักเนี่ยนะครับ จะเข้ามาทุกทิศทุกทางนะครับ เข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ กว่าเดือนที่ผ่านมานะครับ ส่วนรายได้เสริมนะครับ ท่านที่มีทำงานเสริมอยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีรายได้เสริมเนี่ยเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ ดีไม่ดีในบางท่านเนี่ยนะครับ รายได้เสริมมากกว่ารายได้หลักอีกนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีงานเสริมนะครับ ท่านมีโอกาสที่จะเจองานเสริมที่ทำให้ท่านทำแล้วมีเงินเข้ามาได้ต่อเนื่องนะครับ มีโชคลาภบ้างนะครับ มีโชคลาภเข้ามาให้ท่านยิ้มได้นะครับ ให้เสี่ยงชงเสี่ยงโชคนะครับ ลองติดลอตเตอรี่นะครับ ไว้สักใบนะครับ เผื่อดวงจะเข้ากับตัวท่านนะครับ แน่นอนนะครับ อย่างที่ผมย้ำมาทุกคลิปนะครับ การที่เราดวงดีเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าจะดวงดีกันทุกเดือนนะครับ หรือว่าดวงดีกันทุกคนบอกว่าโอ้ปีมะเส็งเนี่ย ผมบอกว่าดวงดีจะมีโชคลาภนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ดวงภาพรวมนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนที่เกิดปีมะเส็ง เพราะอันนี้มันอาจจะเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดนะครับ เวลาตกฟากชื่อนามสกุลนะครับ มีผลหลายอย่างมากๆนะครับ บุญกรรมนะครับที่ท่านสะสมมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว รวมไปถึงชาตินี้ก็เกี่ยวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เล่นลอตเตอรี่เนี่ยนะครับ ก็ซื้อติดไว้นะครับ พอได้ลุ้นนะครับ พอมีกำลังใจพอถูกมาไม่แน่ท่านอาจจะถูก สิบสอง ล้านก็ได้นะครับ ส่วนคนโสดนะครับ ดวงความรักนะครับ คนโสดท่านมีโอกาสที่จะเจอคนถูกอกถูกใจนะครับ มีคนเข้ามาเยอะเลยนะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ทำให้คุณรู้สึกดีนะครับ รู้สึกสบายอกสบายใจ ส่วนคนที่มีแฟนนะครับ มีแฟนมีคู่รักหรือว่าแต่งงานอยู่แล้วนะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ คุณจะมีเวลาดูแลกันนะครับ เทคแคร์ ซึ่งกันและกันนะครับ เอาใจใส่กันมากขึ้นนะครับ ชีวิตความรักนะครับ ก็มีความสุขดีนะครับ มีข่าวดีนะครับ ในบางคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยนะครับ มีข่าวดี มีโอกาสแต่งงานนะครับ อ่า มีโอกาสนะครับ มีลูก มีลูกนะครับ มีสัตว์สองเท้าสี่เท้านะครับ แน่นอนนะครับ การมีลูกนี้นะครับ ก็จะเป็นข่าวที่ดีของครอบครัวคุณนะครับ คุณอาจจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ ครอบครัวนะครับ จะสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น การมีลูกนี้เป็นมีลูกที่คุณรู้สึกแบบโอ้คุณอยากมีอยากคุณพร้อมมากๆนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนบางท่านที่ไม่มีลูกเนี่ย ก็มีโอกาสได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาอยู่ในบ้านนะครับ อาจจะเป็นน้องหมาน้องแมวนะครับ หรือสัตว์อะไรที่คุณแบบ อยากจะเอามาเลี้ยงนะครับ แน่นอนผมบอกเลยว่าการมีสัตว์สองเท้าสี่เท้านะครับ เราก็รักเขาเหมือนลูกนี่แหละ เลี้ยงเขาเหมือนเลี้ยงลูก ดูแลเขาเหมือนลูกนะครับ ก็จะมาเติมเต็มในเรื่องของความสุขความรัก ในครอบครัวคุณเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับ ที่คบหาดูใจกันอยู่นะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ก็มีโอกาสมีข่าวดีนะครับ มีโอกาสโดนขอแต่งงาน มีโอกาสโดนเซอร์ไพรส์เช่นเดียวกันนะครับ ดูแลกันให้ดีนะครับ พากันไปพักผ่อนตากอากาศนะครับ จะได้มีความสุขอยู่แล้ว จะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ถือว่าสุขภาพดีขึ้นนะครับ ท่านที่มีเจ็บป่วยออดๆแอดๆก่อนหน้านี้นะครับ สามวันดีสี่วันไข้นะครับ ท่านจะได้ยาดีนะครับ จะเจอหมอดี จะเจอหมอเก่งนะครับ ร่างกายท่านจะแข็งแรงขึ้น ส่วนดวงการงานนะครับ ไม่ว่าท่านที่ทำงานประจำเนาะนะครับ เอกชนก็ดีนะครับ รับราชการก็ดีในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ท่านมีโอกาสจะได้รับความเจริญก้าวหน้านะครับ ความเจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงานนะครับ มาเยือนท่านแล้วนะครับมีคนคอยช่วยเหลือนะครับ ผู้ใหญ่เนาะ คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ เกื้อหนุนนะครับ มีโอกาสจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ตามที่คุณหวัง ตามที่คุณตั้งใจนะครับ เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งนะครับ ถือว่าโอกาสดีมากๆเลยนะครับ แต่แน่นอนนะครับ ทุกอย่างมันมารอท่านอยู่แล้วนะครับ เหลือเพียงนะครับ ให้ท่านทำงานที่ท่านได้รับมอบหมายนะครับ ทำให้เต็มที่นะครับ ทำให้สุดความสามารถ แล้วผลลัพธ์มันจะได้ตามที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ทำธุรกิจส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับ ธุรกิจขนาดเล็กนะครับ ซื้อมาขายไปกิจการขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ ผมบอกเลยว่าเป็นช่วงขาขึ้นมากๆนะครับ ช่วงขาขึ้นให้รีบกอบโกยนะครับ ท่านมีโอกาสนี่ครับที่จะได้ลงทุนเพิ่มเติมนะครับ โดยเฉพาะนะครับ การลงทุนนะครับ ที่เกี่ยวกับธุรกิจของท่านนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่านะครับท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารนะครับ ท่านขายอาหารนะครับ ท่านสามารถลงทุนอย่างอื่นได้ที่สามารถขายควบคู่กันไปได้นะครับ เช่นขายอาหารอยู่แล้ว มันมีน้ำไหมครับ น้ำน้ำเนาะ น้ำชากาแฟน้ำส้มน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มีอะไรที่กินควบคู่กับอาหารได้ไหม ของว่างอ่ะ ของว่างมีไหมนะครับ อ่าลองลงทุนธุรกิจอย่างนี้เพิ่มนะครับ ของฝากได้ไหม ร้านท่านตั้งอยู่ในทำเลอะไร ขายของฝากได้หรือเปล่านะครับ ถ้าขายได้ ผมบอกเลยว่า ธุรกิจท่านจะขยับขยายมากขึ้น ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนท่านที่ทำชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับ โอกาสดีเหมือนกันนะครับ โอกาสดีเหมือนกันนะครับ มีโอกาสนะครับจะได้เจอนะครับ มีโอกาสจะได้เจอคนเขาเรียกว่าคนที่มาให้ความรู้นะครับ ให้คำแนะนำท่านเนี่ยนะครับทำให้ท่านเนี่ยนะครับทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ยได้มากขึ้นนะครับ คือเป็นมีวิธีการเนาะนะครับ บางคนเนี่ยนะครับอาจจะเจอคู่ค้าเลยก็ได้นะครับ คู่ค้านะครับ guideline ว่าเฮ้ยคุณเอามาขายตรงนี้สิ คุณจะได้ราคาดีนะ คุณทำอย่างนี้สิแล้วคุณเอาไปขายตรงนี้ คุณทำอย่างนี้แล้วคุณเอามาขายกับผมนะ ผมให้ราคาคุณอย่างนี้อย่างนี้อ่านะครับ คุณจะเจอคู่ค้า คุณจะเจอพันธมิตรเนี่ยนะครับ ที่คอยให้คำปรึกษาให้คอยให้คำแนะนำทำให้คุณได้กำไรมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีพอสมควรนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนี่แหละนะครับ ถ้าท่านนะครับยังยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่เจอใครนะครับ ผมอยากให้คุณพยายามสร้าง connection นะครับทำความรู้จักคนให้มากขึ้นนะครับ แล้วการมี connection เนี่ยนะครับ จะทำให้ธุรกิจร้านค้าร้านขายนะครับ หรือว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับ เติบโตไปได้ด้วยไกล มันไม่มีทางที่เราจะเก่งทุกด้านนะครับ มันเป็นการเรียกแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ win ทั้งคู่นะครับ เขาก็ win คุณก็ win อันนี้ผมถือว่า แฟร์ๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ท่านเคารพนับถือ อำนวยอวยชัยครับ ให้ท่านประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน ภายใน สาม วัน เจ็ด วันนะครับ ที่สำคัญนะครับ สุขภาพพลานามัยนะครับ ของคุณและครอบครัว ขอให้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ โดยเฉพาะท่านที่คิดดีทำดีพูดดี หมั่นสะสมบุญตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าต่อให้ท่านเป็นอย่างไร ท่านรู้สึกดี ท่านก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ท่านรู้สึกแย่ ท่านก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะครับ รวยๆเฮงๆครับทุกท่าน สวัสดีครับผม